สวัสดีจ้า สวัสดีแม่ๆเพื่อนๆชาว Facebook ทุกคนนะจ้า แม่ๆจ้า มื้อนี้มีปมประเด็นดราม่ามาเม้ามอย สอบถามความคิดเห็นของแม่ๆกันเด้อจ้า มีแฟนคลับกลุ่มหนึ่งเด้อจ้า ไปตั้งกระทู้ว่า เอ๊ะ แบบนี้แพรวพราวตั้งใจให้ป๋าปี๊ซันทำหน้าที่แทนพ่อแท้ๆพ่อบิ๊กแล้วเหรอ ไม่ให้พ่อมาทำหน้าที่ตัวเองแล้วเหรอ จะกีดกันพ่อไม่ให้เจอลูกแล้วเหรอ แบบนี้เลยจ้า แต่ก็มีแฟนคลับอีกกลุ่มหนึ่งตั้งความคิดเห็นและกะให้ข้อคิดเด้อจ้าว่า แพรวพราวบ่ได้ตั้งใจให้ซันมาเฮ็ดหน้าที่แทนพ่อดอก ส่วนตัวแม่คิดว่าสายเลือดจั่งใดก็คือสายเลือด บ่มีผู้ใดมาแทนพ่อแท้ๆเราได้ แต่เนื่องจากว่าแพรวพราวได้เลือกซันเข้ามาเป็นคู่ชีวิตแล้ว คู่ชีวิตลูกเขาก็ส่ำลูกเรา ซันก็ต้องทำหน้าที่เป็นพ่อคือกันจ้า แต่ว่าลึกๆแล้วในสายเลือดก็ยังเป็นพ่อบิ๊กคือเก่า จั่งใดความหมายของป๋าปี๊ก็ยังมีความหมายว่าพ่อคือกัน แต่ก็ยังให้เกียรติบิ๊กที่บ่ได้เรียกซันว่าพ่อโดยตรงเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้จะเป็นความน่ารักระหว่างพ่อบิ๊กกับน้องโตเกียวนาริตะเด้อจ้า ที่ได้ไปรับอยู่โรงเรียน มีหน้าตาสดใสชื่นบานเลยน้องนาริตะวันนี้ ไปชมคลิปได้เลยเด้อจ้า
ลูกเต้าเด้าดาก เด้าบ่เรากับมาลาคือเก่าหาละ เอ้ย โตเกียวพร้อมไหม พร้อมแล้วยกมือขึ้นเลยครับผม เราจะไป ล่องใต้ไปเที่ยวทะเลไปปะการังไปดูอะไร ซื้อ ขอเงินหน่อยขอเงินในตะดีกว่าขอยืมในตะดีกว่าเมื่อวานนี้ได้เงินตั้งเยอะ
ไม่มีตังค์
ในตะได้เงินอะไรนะ
ย่ามา
มาอะไรมาลัยบ่ เงินมาลัยบ่
มาลัยมาลัย
เยอะมากขอยืมได้ป่ะ20 บาท ขอยืม20 บาทได้ปะ
บัง
อะไรนะ โอเคไปลูกเต้าเราดากพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า
มาได้ไง
ใคร ใคร ไม่มี <laughs> บ่มี
อยู่ราคา
จ้า ใครอยู่หลังคา ว้ายน่ากลัวผีหลอก หิวตด คือว่างสั่น
ที่มันตด
เค
เป็นภาพที่น่ารักมากเลยจ้าแม่แม่ จั่งใดสายเลือดเขาก็บ่ถิ้มกันดอกจ้า เป็นกำลังใจให้แพรวพราวกับบอสบิ๊กเด้อจ้า ฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไป ทำหน้าที่พ่อกับแม่ให้ดีที่สุด สำหรับคลิปนี้ต้องขอรบกวนแม่แม่เพื่อนเพื่อนฝากกดไลก์กดติดตามด้วยเด้อจ้า เป็นกำลังใจ มาพบกันคลิปใหม่เด้อจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ